หมดแล้วเนี่ยแล้ว
ยูทูบด้วยขายด้วย
เอาไปจุใช่ไหม
อ่าวันนี้ลูกค้ามาซื้อเนื้อไปจุครับผม
ไปจุเครื่องโล
นี่
จัดชุดจูให้ลูกค้าก่อนเลย
ลายูรับจบครับผม
เอาเอาแต่เนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอไหม
ช่างดูอ่ะ
จัดไป
อืม
เอาครึ่งโลว่าสั้น
วันนี้วันนี้ลูกค้าไม่เอาเครื่องในครับผม วันนี้เนื้อล้วน
แต่เนื้อล้วนๆครับร้อยสามสิบสี่บาทนะจ๊ะ
ๆนี่ ขายทุก ขายทุกราคาครับผม
เสียเลือดไหมจ๊ะ
ไม่
กินสด
นี่ครับ อันนี้หั่นเนื้อไปทำอะไรนาย
ทอดครับพี่ <laughs> ทอดรวมๆกันอ่ะ
หมูทอด ตอนแรกพี่นึกว่าทำซอยจุ เฮ้ย
ผมกินไม่ได้
เฮ้ยจริงๆมันเออมัน เนื้อมันสวยนะเนี่ย
ใช่พี่อืม้
โอ ทุกคนดูพอซอยออกมาแล้วน่ากินมากเลย
ว่าเขาชอบเอาไปทำน้ำตกกันอ่ะ
ใส่น้ำตกก็ได้ เนื้อมันดูไม่
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวสดก็ใช้อันนี้แหละครับ
เอาเสือนะเสือเอาเท่าไหร่ดีครับ
ทำย่างให้ผม
ได้ครับ
นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาซื้อเนื้อเสือครับ อ๋อลูกค้าจะให้หั่นให้ย่างพร้อมแล้วใช่ไหม
เสือครับ ใช่
นี่ครับอืมดูครับ ดูครับ นี่ครับมาร้านนี้จบได้เลยครับผมหั่นให้พร้อม ชึบ
เสือมันเด้งดีนะกรอบ จะได้ประมาณแผ่นประมาณนี้
เนื้อเสือร้องไห้ครับ
โป๊ะครับรับประกันครับเด้งเด้ง
นี่
สองร้อยหกสิบห้าบาทครับ ของพี่เอาอะไรครับสั่งได้นะครับ
อ๋อสุดยอดครับ อร่อยมาก นี่ครับแหมทุกคนมีคนมาสั่งเนื้อหนอกแล้วครับ
มีคนมาสั่งเนื้อหนอกแล้ว
นี่ มีคนมาแล้วนาย
เอาอะไรดีครับวันนี้
อ๋อมีหนอกว่า
นี่ไง มีหน่อเปล่า กำลังถ่ายอยู่เลย
นี่ครับส่วนนี้ย่างอร่อยครับ
พี่เขาเอาเท่าไหร่นะ
เอาแผ่นนึงอ่ะ
โอ้แผ่นหนึ่ง
โอ้นี่ทีเด็ดครับผม
ส่วนที่เหลือของป๋าหมดเลย
นี่ครับย่างฟินๆครับผม
ร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้ สุดยอดครับเนื้อส่วนนี้ย่างจิ้มแจ่วอร่อยมากครับ
แปดร้อยสามสิบ ดาวมาห้าร้อย ครับครับพี่
เท่าไหร่
หมดเนี่ย เจ้าของมาแล้วห้าร้อยยี่สิบบาทพอ
ลดให้ไปกัน
เป็นชิ้นนะ
เวลาจับอะไรลูกค้าก็จะเอานั่นแหละคนต่อไปนะ
<laughs>
มันเป็นเคส
ใช่ไหม ครับ
ชุบเลย
นี่ครับโอ้โห
อันนี้ก็จะนุ่มๆนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับใครใครมาช้าไม่ทันแล้วครับเนื้อหนอกหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
ลูกค้าขาประจำมาเอาเรียบร้อย เนื้อส่วนนี้มันอร่อยครับ
มันนุ่มครับ
นุ่มอร่อยครับ แล้วมันจะมีมันแทรกมันจะอร่อยมากลองกินกินลองกินเนื้อหนอกได้ เนี่ย
สติ๊กจะเอาไปทำอะไรอีกจ๊ะ พี่คันย่าไหม ที่จะเคยเอาไปเหลือแค่นี้แหละ เหลือแค่นี้แหละ
นี่อะไร
สองร้อย อันนั้นเป็นแค่อันเดียวกันครับแต่อันนี้หางมันอันนั้นตัวมัน เพิ่มไปเนาะ ห้าร้อยยี่สิบอันเนี้ย
นี่ครับลูกค้าสั่งเนื้อพีกันย่าง โอ้นี่เน้นย่างอย่างเดียวเนี่ย
สายย่างเลยเหรอครับนี่
สายย่างนะครับ
ลูกค้าประจำครับ อร่อยยันปลายอะครับตอนนี้
โอ้โห
<laughs> อร่อยยันปลาย
นี่ครับจัดเต็มๆไปครับห้าร้อยกว่าบาท อันนี้เท่าไหร่
สามร้อยเป็นแปดร้อยยี่สิบบาท
โอ้อันนี้แปดร้อยกว่าบาท แปดร้อยได้ป่ะ
เนาะ
นี่ครับวันนี้ย่างเนื้อก้อยครับโอ้ย ทำอะไรครับ
ร้อย เท่าไหร่
นี่เนื้อก้อยลองข้างในครับ
เอาตับเยอะไหมป่ะ
นี่เนื้อก้อยครับผม
ร้านเมื่อกี้เท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็อะไร
แปดร้อย
อะไรด้วน
กันเทนาป่าไหม กันเทนาดอกจอกเอาไหม
ครบเลย จ่ายมาแล้วสองร้อย
นี่ครับ
ตัวจริงเลยครับ
โอ้ครบชุดเลยครับอันนี้ชุดลาบก้อยมีหมดคันแทหน้าดอกจอก ตับนะครับสามสิบกีบนะครับแล้วก็เนื้อสดๆครับผม
ของแท้เลยครับ
อันนี้อันนี้จบในราคาเท่าไหร่ครับผม
สองร้อย สองร้อย
อ๋อสองร้อย สองร้อยครับผม
ชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่ครับผม เท่าไหร่ก็ขายใช่ไหม
ได้เลย ถาดใหญ่ๆเลยหนึ่ง
โอ้ คันแทนาใหญ่ๆครับผม ซอยจุหวานจ้วยครับ จัดไปครับรับจบต้องมาที่ลายู
เราคมเดียว
เนื้อแดดเดียวโล
กัดเดียว
โลโลหนึ่งแล้วก็ย่างโลหนึ่ง
เนื้อเด็ดเดียวต้องประมาณไหนพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ครับ อืม
อันไหนติดมันเยอะๆบ้างเนี่ยอันนี้อันนี้อะไร
นั่นแหละครับติดมันเยอะครับ
เอาของอะไรอะพี่กันย่า
ใบบัวครับ
ใบบัวเหรอ
ใช่ครับหัวไหล่มันครับ
เหนียวเหนียวไหม
ไม่เหนียวครับ
ถ้าเทียบกับพิคันย่า
พอๆกันพี่
เหรอ
ใช่ครับ อันนี้เนื้อขานะครับ
เหรอ
อันนี้จะเด้ง
อ่า ดูเหมือนมัน ใบเนี้ยมันเหมือนจะเหนียวอยู่เนาะ ไอ้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวนะครับเนื้อใบบัว
เนื้อขา
งั้นอันเนี้ยลองไปสักอันนั้นอันนั้นได้เท่าไหร่โลนึงยัง
อันนี้สองโลไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเอาโลถ้างั้นเอามาเปลี่ยนเอามันเยอะสักอัน
อ่ะอันนี้โลหนึ่งขีด
อ่าได้ อันนี้ไปทำเนื้อแดด
แดดเดียว
อ่า ได้นะ
โลหนึ่งได้ จะเอาติดมันทำเนื้อแดดใช่ไหมเพิ่มอีกโลนี้ไปย่าง
ใช่ใช่ อ่า
โอเครู้เรื่อง
จัดไป
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่พี่ที่ไปทำเนื้อ
เนื้อแดดเดียวไงต้องมาหั่นให้เขา
นี่ครับ เนื้อแดดเดียวครับผม
เอาเป็นแผ่นเลยเนาะพี่เนาะ
เอาเป็นเส้นอย่างนี้นะ
เอาเป็นเส้นนะโอเคได้
เออเส้นน่าจะดี
นี่ครับ รับจบจริงๆครับ เออว่าเป็น เออเส้นสวยด้วยนะ
เดี๋ยวหั่นสวยกว่านี้เคยดูได้รอแป๊บ
นี่ครับ
ห้าร้อยสามสิบ
วันนี้ลูกค้าจัดห้าร้อยสามสิบ ครับจัดชุดไปย่างนะครับ แล้วก็ไปทำ
ไว้แดดเดียว
เนื้อแดดเดียวนะครับ นี่เป็นเส้นเป็นเส้นครับทุกคน
รอสักครู่นะครับ จะหั่นให้ เนื้อแดดสองร้อยสิบสองบาท
นี่ครับผมวันนี้
เนื้อลาบนะครับ มีสิบบาทไหมครับ สองร้อยสิบบาทพอเอาเลือดเพียไหมครับ